สวัสดีค่ะ ควีนเบญจรัตน์ อัครวณิชศิลป์ เอ บิ ค่ะ Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้นะคะก็ถ่าย port ค่ะ ส่งไปที่กองแม่นะคะ Miss Supranational สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ปีนี้เราจะไปกันที่โปแลนด์เดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะ วันนี้เราก็ถ่ายแบบหลายลุคมากๆเลย ตั้งแต่แบบลุค conservative ไปจนถึงแบบว่า glamour elegant นะคะ เป็นลุคบางลุคเนี่ยควีนเองก็ไม่เคยถ่าย มีแนวแบบแฟชั่นนิดนึงด้วย หลายๆคนก็คงจะชื่นชอบแฟนคลับนี่บอกเลยว่ากรี๊ดแน่นอน เพราะตัวเราเรายังกรี๊ดหลังจากที่ได้ดูรูปค่ะ Like a dream, it's crazy. What are the chance? มันจะกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นการเลือกโดยการเขาเรียกไงนะ คัดโดยผ่านคณะกรรมการเลยถูกไหมคะ เราไม่มีการประกวด แล้วมีผู้หญิงหลายๆคนที่มากความสามารถคุณภาพรวมไปถึงความสวยทัศนคติ แต่ว่ามันเป็นเราอ่ะ คือมันเหมือน win the lottery เลย <laughs> ก็เลยมีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆ เลยค่ะ ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Supranational Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวควีนก็เมื่อได้รับตำแหน่งนี้แล้วนะคะ ก็จะทำอย่างเต็มที่ เพราะถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะนำพาประเทศไทยของเรานะคะ ไปสู่สายตาโลกในแบบที่ควีนคิดว่าดีสำหรับทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับจุดเด่นเลยเนี่ย เราว่าน่าจะเป็น positivity คือเรารู้สึกว่าช่วงหลังๆมานี้ด้วยความที่เรานั่งสมาธิ แล้วเราก็ทานวีแกน เอ่อมันเหมือนเข้าไปอีกโลกหนึ่ง และทำให้เราได้ค้นพบว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ มันอยู่ที่ตัวเรา การที่เราจะมีความสุขเราไม่ใช่ไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะฉะนั้นควีนจะโฟกัสตัวเองเป็นหลัก แต่ในขณะเดียวกันควีนก็รู้ค่ะว่าเรากำลังอยู่ในการประกวดเวทีนางงามนะคะ เพราะฉะนั้นจุดด้อยของควีนก็จะเป็นในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกที่แบบว่าเราจะต้อง fit and firm เราก็เข้าไปดูนะคู่แข่งเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ด้วยระยะเวลาที่เรามีแล้วก็มีคุณหมอดีๆเนี่ย I'm not worried about it at all ค่ะ ก็คือพร้อมมากๆ ใจพร้อมก็เหลือข้างนอกอีกแค่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ so it's all good for me. ถ้าให้คะแนนความสวยตัวเองนะคะ <laughs> I would say ten out of ten right now because I have highly like overconfident as I believe in myself and I have this positivity that I think it's beyond beauty. And when I look back ถ้าเป็นตอนเด็กๆนะคะ I probably have that self-doubt, so maybe an average seven out of ten, but it's not because of my appearance. It's just the way I reflect myself. It's changed completely right now. And you guys are beautiful too, and you have to believe that.
สามคะแนนที่หายไปตอนเด็กใช่ไหมคะ อันแรกเนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นเรื่องของสีผิว ด้วยที่เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ผิวแทนแบบนี้แหละค่ะ แต่เราก็จะดูแบบ โทรทัศน์ดูทีวีดูสื่อเยอะใช่ไหมคะ ซึ่งสังคมไทยในตอนนั้นเนี่ยจะเป็นยุคแบบผิวที่ขาวๆใสๆเราก็จะไม่ใช่ แล้วก็หัวเราก็จะเป็นผู้หญิงผมหยิกนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเหมือนเป็นเทรนด์ไปแล้ว Curly hair is a new trend แล้วก็อีกข้อหนึ่งน่าจะเป็น self doubt นี่แหละ ที่เราไม่มั่นใจในตัวเอง and it's all gone because I gain it back. บอกตัวเองว่าอยู่กับปัจจุบัน อันนี้ต้องขอบคุณทีมนี้มาก ๆ เลย เพราะจริง ๆ แล้วควีนก็บอกตัวเองแบบนี้เสมอค่ะ ช่วงหลัง ๆ นะคะ ก่อนที่เราจะมาค้นพบว่าท้ายที่สุดไม่ว่าเราตัดสินใจจะทำอะไร การอยู่กับปัจจุบันแล้วเราทำให้มันดีที่สุดอะค่ะ อนาคตอะมันก็จะดีเอง และหลาย ๆ ครั้งชีวิตเรามีการพลิกผัน และเราก็มีอารมณ์ที่เราเศร้า มีอารมณ์ที่เราเครียดใช่ไหมคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรา shift ว่าไม่เป็นไรนะ เราอยู่กับปัจจุบันแล้วเราก็มองแง่มุมดีๆอะค่ะ โอกาสใหม่ ๆ จะเข้ามาเสมอ ซึ่งก็เหมือนครั้งนี้เลยค่ะ ที่ได้ตำแหน่ง Miss Supranational Thailand twenty twenty-one โดยที่ like a lottery, I'm telling you guys. <laughs> ในเรื่องของการรับมือในเรื่องคอมเมนต์ต่างๆนะคะ เป็นเรื่องปกติเวลาที่เราอยู่ในสปอตไลท์คนก็จะเห็นเรามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเมื่อก่อนที่เราไม่ได้อยู่ในจุดที่ทุกคนมองเห็น ก็มีคำติคำชม สิ่งที่ควีนคิดเสมอเลยก็คือคำชมเนี่ยแล้วก็กลับมา reflect ตัวเอง อะไรที่เราทำดีเราก็ทำดีต่อไป ส่วนคำตินะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราควรที่จะปรับเราก็ปรับ แต่อะไรที่มันไม่ดีมากๆ leave it ไม่ต้องเอามาบั่นทอนจิตใจ การที่เรารู้ว่าตัวเองทำอะไร ให้โฟกัสสิ่งนั้นและทำให้ดีที่สุด และบางครั้งนะคะ การพัฒนาเนี่ยเราไม่สามารถก้าวกระโดดได้มาก ถ้าคุณก้าวกระโดดได้เยอะก็ถือว่าดี แต่ take one step at a time and just be happy. That's all you need in life. คนชอบบอกว่าเราอะโลกสวย but it's okay. การที่เราโลกสวยหมายความว่าเรามองทุกอย่างอย่างที่มันเป็นจริง แต่เรามองว่าเราจะแก้ไขมันยังไงใน positioning ที่เราทำได้ นั่นคือสวยไม่ toxic สำหรับควีนนะ แล้วเรื่องบางเรื่องมัน it's hard to handle, so just see how you can do things the way you could. Like me, I choose charity to help the society.
And if you love to do charity too, giving things, giving the knowledges or experiences that you have, then do it. But if you are not comfortable doing that, that's also fine as long as you are being a good, decent person. การที่เป็นคนดีนะคะ แค่นั้นก็เกินพอ การที่เราทำตัวให้ดีแล้วก็เราไม่ไปทำให้คนอื่นเนี่ยบั่นทอนจิตใจ มากพอแล้วค่ะ แค่นั้น ความคาดหวังสูงสุดนะคะ ก็ต้องเป็นมงที่สองกลับบ้านเราอยู่แล้ว ปีก่อนหน้านี้นะคะ ก็บอกเลยว่าแอนโทเนียก็ทำไว้ดีมากๆ ซึ่งกลายเป็นว่า <laughs> raise the board กับเรามากที่สุดเลย But that's fine because it's gonna be another proof that we Thai have a high quality as well. And ด้วยความที่เรามองว่ามันคือเวทีการประกวดใช่ไหมคะ เราก็ต้องคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดในตัวเรา แล้วก็ present เราไม่ได้ไปเพราะตัวเราแล้วแหละ วันนี้เราไปเพื่อประเทศไทย เราก็ต้องดึงศักยภาพที่เรามีนำเสนอคุณภาพของตัวเรา แล้วก็ประเทศไทยในขณะเดียวกัน ก็จะเอามงที่สองกลับมาบ้านให้ทุกคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ควีนด้วยแล้วกัน ฝากทุกคนนะคะช่วยเชียร์ควีนเยอะๆด้วย ส่งกำลังใจได้ทุกช่องทางเลย แล้วก็ติดตามข่าวสารนะคะ ผ่านทาง Facebook Supranational นะคะ แล้วก็ฝาก ไอ จี ของควีนด้วยค่ะ ควีนเบญจรัตน์นะคะ สามารถจะไปทิ้งคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆ เนาะ ช่วยช่วยกันดัน เพราะว่าวันนี้เราก็ไปในตัวแทนประเทศไทยและ เราก็ต้องทำยังไงก็ได้นะคะ ให้คนเห็นควีนให้ได้มากที่สุด แล้วควีนก็จะนำสิ่งที่ควีนมีบวกกับสิ่งที่ทุกคนอยากจะให้นำเสนอนะคะ บนเวที Supranational ในปีนี้ค่ะ